โปรแกรมจิตเรียกเงิน พูดทุกเช้าทุกวันติดต่อกันเป็นเวลา 90 วัน เพื่อความมั่งคั่งทางด้านการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเลือกที่จะทำเงินไม่ใช่เพราะฉันต้องทำ ฉันสร้างความมั่งคั่งให้แก่ตัวเองและผู้อื่น ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันควบคุมเศรษฐกิจของฉันเอง การลงทุนคือการงอกเงย ฉันเลือกลงทุนให้แก่ตัวเอง ฉันเลือกคนรวยเป็นแบบอย่าง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีสมองเงินล้าน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกๆวันเงินไหลเข้าบัญชีของฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสรภาพทางการเงิน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อความชนะ ฉันเชื่อว่าเงินคืออิสรภาพ ฉันรวยทุกการเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้คน ฉันขอบคุณเงินที่มีอยู่ตอนนี้ ความสามารถของฉันในการหาเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาล ฉันใส่เงินลงไปในกองทุนอิสรภาพก่อนเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ ความสามารถในการเก็บเงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันในตอนนี้ เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉัน ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการเสมอ เงินหาง่าย เงินมีอยู่ทุกที่ทุกทาง ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ การลงทุนทำอะไร ทำกำไรให้ฉันเสมอ ความคิดของฉันเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันสนุกสนานกับการทำเงิน เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉันได้อย่างมากมายมหาศาล ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันขอขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ เงินจากทุกทิศทุกทางหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ ฉันเลือกที่จะทำเงินไม่ใช่เพราะฉันต้องทำ ฉันสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองและผู้อื่น ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันควบคุมเศรษฐกิจของฉันเอง การลงทุนคือการงอกเงย ฉันเลือกการลงทุนให้ตัวเองก่อนเสมอ ฉันเลือกคนรวยเป็นแบบอย่าง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีสมองเงินล้าน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกๆวันเงินไหลเข้าบัญชีของฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสรภาพทางการเงิน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อความชนะ ฉันเชื่อว่าเงินคืออิสรภาพ ฉันรวยทุกการเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้คน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ ความสามารถของฉันในการหาเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันคู่ควรกับจำนวนเงินมหาศาล เพราะฉันคู่ควร ฉันใส่เงินลงไปในเงินกองทุนอิสรภาพก่อนเสมอ ฉันจ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ ความสามารถในการเก็บเงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันแล้วตอนนี้ เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉัน ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการเสมอ เงินหาง่าย เงินมีอยู่ทุกที่ทุกทาง ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด การลงทุนทำอะไร ทำกำไรให้ฉันเสมอ ความคิดของฉันเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งเสมอ ขอบคุณ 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 ทางการเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเลือกที่จะทำเงินไม่ใช่เพราะฉันต้องทำ ฉันสร้างความมั่งคั่งให้แก่ตัวเองและผู้อื่น ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันควบคุมเศรษฐกิจของฉันเอง การลงทุนคือการงอกเงย ฉันเลือกลงทุนให้แก่ตัวเอง ฉันเลือกคนรวยเป็นแบบอย่าง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีสมองเงินล้าน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกๆวันเงินไหลเข้าบัญชีของฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสรภาพทางการเงิน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อความชนะ ฉันเชื่อว่าเงินคืออิสรภาพ ฉันรวยทุกการเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้คน ฉันขอบคุณเงินที่มีอยู่ตอนนี้ ความสามารถของฉันในการหาเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาล ฉันใส่เงินลงไปในกองทุนอิสรภาพก่อนเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ ความสามารถในการเก็บเงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันในตอนนี้ เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉัน ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการเสมอ เงินหาง่าย เงินมีอยู่ทุกที่ทุกทาง ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ การลงทุนทำอะไร ทำกำไรให้ฉันเสมอ ความคิดของฉันเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันสนุกสนานกับการทำเงิน เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉันได้อย่างมากมายมหาศาล ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันขอขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ เงินจากทุกทิศทุกทางหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ ฉันเลือกที่จะทำเงินไม่ใช่เพราะฉันต้องทำ ฉันสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองและผู้อื่น ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันควบคุมเศรษฐกิจของฉันเอง การลงทุนคือการงอกเงย ฉันเลือกการลงทุนให้ตัวเองก่อนเสมอ ฉันเลือกคนรวยเป็นแบบอย่าง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีสมองเงินล้าน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกๆวันเงินไหลเข้าบัญชีของฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสรภาพทางการเงิน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อความชนะ ฉันเชื่อว่าเงินคืออิสรภาพ ฉันรวยทุกการเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้คน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ ความสามารถของฉันในการหาเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันคู่ควรกับจำนวนเงินมหาศาล เพราะฉันคู่ควร ฉันใส่เงินลงไปในเงินกองทุนอิสรภาพก่อนเสมอ ฉันจ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ ความสามารถในการเก็บเงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันแล้วตอนนี้ เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉัน ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการเสมอ เงินหาง่าย เงินมีอยู่ทุกที่ทุกทาง ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด การลงทุนทำอะไร ทำกำไรให้ฉันเสมอ ความคิดของฉันเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งเสมอ ขอบคุณ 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 อิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเลือกที่จะทำเงินไม่ใช่เพราะฉันต้องทำ ฉันสร้างความมั่งคั่งให้แก่ตัวเองและผู้อื่น ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันควบคุมเศรษฐกิจของฉันเอง การลงทุนคือการงอกเงย ฉันเลือกลงทุนให้แก่ตัวเอง ฉันเลือกคนรวยเป็นแบบอย่าง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีสมองเงินล้าน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกๆวันเงินไหลเข้าบัญชีของฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสรภาพทางการเงิน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อความชนะ ฉันเชื่อว่าเงินคืออิสรภาพ ฉันรวยทุกการเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้คน ฉันขอบคุณเงินที่มีอยู่ตอนนี้ ความสามารถของฉันในการหาเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาล ฉันใส่เงินลงไปในกองทุนอิสรภาพก่อนเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ ความสามารถในการเก็บเงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันในตอนนี้ เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉัน ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการเสมอ เงินหาง่าย เงินมีอยู่ทุกที่ทุกทาง ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ การลงทุนทำอะไร ทำกำไรให้ฉันเสมอ ความคิดของฉันเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันสนุกสนานกับการทำเงิน เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉันได้อย่างมากมายมหาศาล ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันขอขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ เงินจากทุกทิศทุกทางหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ ฉันเลือกที่จะทำเงินไม่ใช่เพราะฉันต้องทำ ฉันสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองและผู้อื่น ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันควบคุมเศรษฐกิจของฉันเอง การลงทุนคือการงอกเงย ฉันเลือกการลงทุนให้ตัวเองก่อนเสมอ ฉันเลือกคนรวยเป็นแบบอย่าง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีสมองเงินล้าน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกๆวันเงินไหลเข้าบัญชีของฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสรภาพทางการเงิน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อความชนะ ฉันเชื่อว่าเงินคืออิสรภาพ ฉันรวยทุกการเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้คน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ ความสามารถของฉันในการหาเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันคู่ควรกับจำนวนเงินมหาศาล เพราะฉันคู่ควร ฉันใส่เงินลงไปในเงินกองทุนอิสรภาพก่อนเสมอ ฉันจ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ ความสามารถในการเก็บเงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันแล้วตอนนี้ เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉัน ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการเสมอ เงินหาง่าย เงินมีอยู่ทุกที่ทุกทาง ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด การลงทุนทำอะไร ทำกำไรให้ฉันเสมอ ความคิดของฉันเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ